วัฒนธรรมของไทยนะครับ เรามีแม่ของแผ่นดินที่ปรากฏในวันที่ 12 สิงหาถือเป็นเขาและโผล่ขึ้นมา ภาพจะดูไม่สวยงามนะครับ จะเป็นบนเวทีเมื่อประธานขึ้นทางไว้แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เมื่อจบแล้ว
ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในสุภวาระ แห่งวันเฉลิมสวัสดิพิพัฒนมงคล
ทรงพระเจริญพร้อมสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
ทรงพระเกษมการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม จึงมีความสำคัญราชทาน
ขอพระราชทาน
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวาย
ไทยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิ
เจ้าที่นำโคมเทียน บารมีศรีสง่า พระทรงงานทรงธรรม
จุดเทียนแสงสองส่องเมืองสว่างไสว พระปรีชาชาญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
สวยงามมากครับ